สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านวันนี้สวยสักหน่อยนะคะ ทุกคนวันนี้ต้อสิพาทุกคนไปซื้อของเนาะค่ะซื้อของอันญาต้อเพิ่นอยากได้เสื้อกันฝนเนาะค่ะก็เลยสิพากันไปในเมืองจักหน่อยเนาะค่ะช่วงนี้ก็เป็นหน้าฮ้อนเข้ามาแล้วค่ะพี่น้องค่ะได้ใส่เสื้อสวยๆแล้วค่ะพี่น้องไปค่ะเข้าไปเที่ยวกันเนาะจ้าเมื่อนี้แต่ว่ากับบ่อ่า ไปเที่ยวในเมืองไกลดอกค่ะกับเมืองที่ต้อทำงานนี่แหละค่ะแต่ว่าสิพากันไปหาซื้อเสื้อผ้าไปให้ยาแล้วก็หาซื้อเสื้อผ้าหน้าร้อนกันนะจ้า วันนี้คนจะคึกคักจักหน้อยเนาะค่ะพี่น้องวันหยุดแต่คนคึกคักสักหน่อยเพราะว่าเป็นหน้าร้อนนะคะหน้าร้อนแล้วก็ อากาศดีน้ำจ้าช่วงนี้ค่ะ วันนี้เราก็มาถึงที่ จ่ายของแล้วนะคะฟิน เก็บขวดไปขายด้วยค่ะพี่น้องมา ยกคันยับประได นี่คือเราจะเอาขวดไปขายนะคะทุกคนที่เราซื้อเครื่องดื่มอีหยังเพราะว่าขวดที่นี่เอาไปขายแบบว่าขายกระป๋องหนึ่งก็ได้หนึ่งโครนนะคะถ้าเป็นกระป๋องใหญ่ก็เช่นโคขวดลิตรเครื่องก็ได้สองบาทนะคะพี่น้องสองโครน ก็ได้สามร้อยเก้าโครนนะคะแต่ว่าเครื่องมันเต็มก่อนเขาต้องมาจัดการให้นะคะยังปันพันไม่หมด เครื่องเต็มก่อนจ้ะพี่น้องก็เลยได้สามร้อยเก้าโครนแต่ว่าเพิ่นกะ กำลังสิมาเอาของออกจากข้างในแล้วก็ เครื่องพันก็สิทำงานต่อนะคะพี่น้องจ๋ายังรออีกเรายังได้อีกหลายตังค์จ้ะ ในขณะยืนรอดูซิคนจะได้ตังค์ฉายยิ้ม <laughs> นี่คือสภาพที่ขวดเอาไปพันเขาจะบีบอย่างนี้นะคะที่มันเต็มเมื่อกี้นะคะเขาเอาขนออกมาก็จะแบนแต๊ะๆอย่างนี้เลย ก็กำลังมาหาเลือกเสื้อผ้าเนาะพี่น้องเบิ่งเนี่ย สวยๆเหมาะสำหรับคน หุ่นดีคือต้อละจ้ะ จะพาดูเสื้อผ้าก่อนถูกมากค่ะตัวละร้อยโครน เสื้อผ้าหนาร้อนวันนี้ก็สิไปซื้อกับข้าวกันเนาะจ้า
Ja, ska vi gå dit?
อ๋อ vi går dit först eller
Ja, fan det gör vi det sista vi gör.
อ๋อ ไปค่ะวันนี้ก็สิไปเบิ้งเสียอ่าเสื้อฝนให้ยาเนาะค่ะยาอยากได้เสื้อฝนต่อก็สิพาไปเบิ้งเสื้อฝนกันต่อจ้ะ บรรยากาศหน้าร้อนอู้พี่น้องขาเบิ่งจ้ะ คนมาซื้อของเต็มเลยค่ะพี่น้อง ส่วนมากจะมาจากโนเวย์กันทั้งนั้นนะคะ พี่น้องจ๋าเพราะว่าตรงนี้มันสิ grensen โนเวย์ค่ะ Grensen ก็คือแบบเนี่ยชายแดนโนเวย์พอดีเนาะค่ะตรงนี้ค่ะ ส่วนมากรถอยู่นี่ก็สิมีรถมีแต่รถโนเวย์มาค่ะ สังเกต นะคะ สังเกตป้ายรถนะคะ พี่น้อง มีแต่ธงชาติโนเวย์เต็มไปหมดเลยนะคะ ไปค่ะเราจะไปตรงนู้นกันต่อนะคะ ตรงตรงนู้นนะคะ ไปร้านตรงนู้นต่อเพราะว่ามันสิมีเสื้อกันฝนราคาถูกนะคะ ย่าเพิ่นเห็นต้อนุ่งมื้อนั่นเพิ่นอยากได้ เอาของ ของเก็บไว้รถนี่ก่อนเนาะจ้ะ ค่ะ วันนี้ได้ เสื้อสองตัว มีกางเกงแล้วก็ได้อะไรบ้างเนาะนี่ค่ะ ชุดสวยๆสองชุด แล้วก็อีกชุดหนึ่งอย่างสวยเลยค่ะต้องเอาไปแขวนไว้แล้วนะคะ ที่ไป ก็จะมีของสามีด้วยนะคะ กางเกงขาสั้นที่เขาใส่หน้าร้อนนะคะสองตัวแล้วก็ถุงเท้านะคะ แล้วก็ได้กับข้าวด้วยนะคะ ทุกคน นี่คือวันนี้ไปหั่นละกันก็คือไปซื้อ ของนะจ้า วันนี้เราจ่ายกินเที่ยวนะคะ วันนี้ค่ะ ค่ะได้เวลาแล้วเนาะจ้ามื้อนี้มื้ออื่นสิไปทำงานเนาะจ้ามื้ออื่นสิไปทำงานต่อกะสิ ตัดผักไปให้เพื่อนนะคะ ตัดผักไปให้เพื่อนร่วมงาน ไปเบิ้งผักต่อจ้าพี่น้อง ทำม่านให้เขานะคะบ่ให้แมงมันเข้ามายามกลางคืนนะคะ นี่ค่ะข้างในของเราพี่น้องจ๋าเบิ้งนะคะ นี่ผักกวางตุ้งต้อบ่หลายค่ะ แต่ว่า งามค่ะค่ะเขาเอิ้นว่ากวางตุ้งอีหยังเนาะนี่แหมอ่ากวางตุ้ง แบบจีนๆแหมสิว่าหยังก็กวางตุ้งฮ่องเต้ติจ้าเออแมนแมนนี่ค่ะ กวางตุ้งฮ่องเต้ ผักลับนี่ค่ะใหญ่แล้วค่ะ ผักลับ เริ่มโตแล้วต้อก็สิได้ตัดกวางตุ้งออกให้มันให้เขาแตกแขนงใหม่เนาะค่ะนี่ที่ตัดออกไปเลยเขาแตกแขนงแล้วก็สิผักลับมันขึ้นเนาะค่ะมือหนึ่งต้อ ต้อเปิดไว้เนาะค่ะต้อเปิดไว้ต้อบ่มีม่านให้เขานะ แมงกัดมากินใบซอยเลยค่ะทุกคนค่ะดูค่ะ ชมผักกับต้อก็เนาะจ้าเดี๋ยวสิตัดนะคะ เริ่มออกดอกแล้วค่ะ อันนี้ก็ ผักอ่า ไอ้นั่นบ้านเฮาละค่ะผักปังเนาะจ้ะมีซ้ำนี่ค่ะ แต่ว่ากสิตัดไปให้เพื่อนนำ ตัดไปให้เพื่อนด้วยนะคะ สลัดต้อบ่งามค่ะพี่น้องสลัดบ่งามนะคะ ให้ดู ตรงนี้ก็จะเป็นเก้าอี้มานั่งดื่มกาแฟชมผักนะคะพี่น้อง เวลาต่อมานั่งในสวนชมผักต่อกับสีนางเก้าอี้เบิ้งค่ะทุกคนค่ะ นี่ก็คือผักชีลาวของต้อนะคะงามมากพี่น้องค่ะ สุดยอด สลัดนะคะ จะเก็บไปให้เพื่อนที่ร่วมงาน พรุ่งนี้ไปทำงานค่ะทุกคน นี่ค่ะ จะเก็บไปให้เพื่อน ส่วนผักซีจีนคือสิบ่ได้เก็บไปให้ดอกค่ะ ปล่อยมันใหญ่ก่อนมันมีซ้ำนี่เนาะค่ะ ทั้งตายน้ำแน่ ทั้งเก็บไปกินน้ำแน่เนาะค่ะ พอได้กินนิดๆหน่อยๆ ผักซีจีนนะคะ ฝนตกค่ะพี่น้องจ๋าฝนตก อ่ะสิตัดผักก็เนาะจ้าทั้งฝนก็ตก มันยาวแล้วต้องตัดออกแล้วค่ะนี่ ให้เขาแตกแหนง โอ้ฝนตกอย่างหนักเลยจ้า ตัวนี้จะเป็นผักปังค่ะ คนขาออกจากหนีบ่ได้เลยค่ะฝนตกแห้งค่ะ ไปบ้านบ่ได้เลยค่ะพี่น้องเบิ่งเลยค่ะ ฝนตกย่างขนาดเลย ติดฝนค่ะติดฝนแล้วค่ะได้ผักแล้วค่ะได้ได้ทุกอย่างก็ผักซีนะคะสลัดแล้วก็ ผักปังเฮาแล้วก็ผัก กวางตุ้งเนาะค่ะได้แล้ว กะสีมืออื่นกะเสียไปฝากเพื่อนเพื่อนเนาะจ้าพี่น้องค่ะ ตอนนี้ฝนตกแห้งขนาดเลยสิแลนผ้าฝนกลับบ้านเนาะค่ะมานี่จ้า ปลูกอยู่นี่ก็ได้กินเนาะค่ะใครก็ไปปลูกอยู่บ้านสวนอยู่ค่ะพี่น้องไปบ้านสวนนี่บ่ได้กินค่ะ นี่ค่ะ กะบางตาออกแล้วเนาะค่ะพี่น้อง ถ้ามันหมดต้อก็สินี่สิให้ในรับมันเกิดขึ้นใหม่ ออกเพื่อสิให้ต้นรับนี่มันใหญ่ขึ้นเนาะค่ะพี่น้อง โตโตกวางตุ้งนี่ก็คือสิแตกแหนงออกอยู่เนาะค่ะก็สิได้กินไปเรื่อยๆอยู่ นี่ค่ะ ตัวนี้ คะน้าคะน้าอ่า เมืองหนาวเนาะค่ะ ก็สิมันใหญ่ขึ้นมา อันนี้ก็สิเก็บกินมื้ออื่นมื้อฮื้อก็สิเบิดดอกค่ะ แล้วก็ สิเก็บไปฝาก มาดามบ้านนานำเนาะค่ะสิถามเพิ่นเบิ่งเพราะว่าเพิ่นมีเพื่อนอยู่ใกล้ๆบ้านเพิ่นอยู่เพิ่นได้นำเพื่อนเพิ่นอยู่ค่ะแต่ว่า ก็กับบ่มีเวลาไปหาเพิ่นเนาะจ้ะนี่ โอเคค่ะ ก็ก็สิเอาไว้ส่ำนี้ก็เนาะค่ะคลิปนี้จ้า เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ เอาแล้วค่ะหลังบ้านมี การมากางเต็นท์แล้วนะคะทุกคน จะเป็นอย่างนี้ทุกปีนะคะ เพราะว่าเขาจะมี ปาร์ตี้หน้าร้อนนะคะ ธรรมดาทุกปีจะมีเต็นท์มาเยอะมากกว่านี้นะคะ แต่ปีนี้เต็นท์นอนไม่เยอะนะคะ แต่รถบ้านเยอะนะคะ ดูได้ค่ะ วันนี้ทั้งคืนถึงสว่างเลยค่ะ วันนี้ค่ะ ทั้งคืนยันสว่างเลยนะคะ วันนี้สนุกมากค่ะ กินดื่มแล้วก็ ดิ้นกันทั้งคืนนะคะ ทุกคน ดิ้นพลาดพลาดกันทั้งคืนเลยนะคะตอนนี้ วันนี้อากาศดีจ้า วันนี้อากาศดีมาก แล้วก็ แล้วก็ฟังเพลงอยู่หลังบ้านเราไปเรื่อยๆนะคะ ส่วนต้อก็จิบนิดหน่อยนะคะ ส่วนสามีต้อก็จิบกับเพื่อนอยู่หลังบ้านนะคะ วันนี้ค่ะ เราไป ซื้อเสื้อผ้าหน้าร้อนมาใส่กันเพื่อสิไปเดินชิล ที่ เดินชิลตามสวนดอกไม้กลางทุ่งนานะคะ ทุกคนก็ซื้อกับข้าวมาแล้วก็ซื้อเสื้อผ้าหน้าร้อนมาเนาะค่ะพี่น้องคะบรรยากาศอากาศดีค่ะ